นี่ ดูนะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดู
แตงไทยอย่าปีนขึ้นไปลูกเดี๋ยวหัวทิ่ม
วางไว้แบบนี้ก่อน
ไม่ล้างรถลูกเดี๋ยวให้พี่ต่อล้างให้ลงมาเดี๋ยวให้พี่ต่อล้างให้ พี่ต่อกับพี่กวาเขากำลังพับผ้าอยู่
พับกางเกงเข้าตรงสุดท้ายกันแบบนี้
พี่ต่อพับผ้าพี่ต่อพี่กวาพับผ้าพี่กวา
ทำแบบนี้
ใช่ เอาเข้ามาอีก
เอาเข้ามา
ถ้ามันยาวแบบนี้อ่ะเราก็เอา
เข้าไปที่ ได้แล้ว
พับยังไงก็พับเลยลูกมันเข้าตู้ได้อ่ะ
จาก
ช่วยกัน
ไปตรงนี้พี่ต่อสอนหนูว่าพับยังไงให้สวยๆหนูพับสวยเลยค่ะ
เก่งมากอ่ะพับจะได้เก็บเข้าตู้จะได้มีพื้นที่เดี๋ยวเซเว่นมาส่งขนม รับอาหารค่ะนักเรียนพักเที่ยงแล้วค่ะ อ่ะ พี่กวา ไปได้ค่ะขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นโรงอาหารนะคะ
ค่ะ
พอเป็ดทอดไข่มา
อันนี้
ไทยเอานี้เหรอ
ครูใหญ่ทอดไข่
แตงไทยทำไมไม่ต่อคิวอ่ะฮะ
ฮาตาคิว
ไทยต่อคิวมันจะหกไหมเนี่ยแป๊บนึง อ่ะแตงไทย
ไทยต่อคิวอยู่
อ่ะพี่ต่อมา
รออีกน้องกีรอเอ้ยเลย
มา นักเรียนใส่ซอสไหมนักเรียน
จะจอเรียขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ไหนไหนขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใส่เยอะเนาะ
ขอบคุณเรีย
ขอบคุณค่ะยังแตงไทย
ขอบคุณค่ะ
ไปนักเรียนไปนั่งกินโรงอาหารนะคะ
ขอบคุณ
ลง
ไปค่ะ
ค่ะ
อาหาร
ค่ะ กินเลยค่ะนักเรียน
ตั้งแต่ไปนั่งกินที่ตอน
กินเสร็จแล้วพับผ้าต่อนะคะนักเรียน
ค่ะ
อ่ะ
เสื้อของพี่แตงกวาอยู่นี่ แตงไทยอยู่นี่ เสื้อกวา
พับผ้าเสร็จแล้วจะอ่านหนังสือก่อนหรือจะกินขนมก่อน
ก็
อ่านหนังสือครับ
อัน
โหของไอ้กวาถ้าอ่านนานอ่ะให้น้องกินขนมก่อนก็ได้แล้วค่อยอ่าน
นะคะ
ไหนแตงไทยโชว์อ้ำสิ แตงไทยขยับถ้วยมาไว้ใกล้ๆตัวเองหน่อยลูก จะได้ไม่หก กินเสร็จค่อยพับต่อเอามือฉีกได้เลยนะลูกเอามือฉีกได้เลย อร่อยไหมไข่ดาว
อร่อยมากครับ
อร่อย
แตงไทยอร่อยไหม ไม่สนใจแตงกวาอร่อยไหม
อร่อย
หนูถุงเท้ามันยานมันมียานบ้างมีขาดบ้างใช่ไหม
ครับ
งั้นเดี๋ยวแม่ซื้อให้ใหม่ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต่อด้วยขนมผลไม้ ผลไม้วันนี้เป็นถั่วแระนะลูกนะ
ค่ะแม่
ส่วนขนมมีสาหร่าย
ไม่
ช็อกโกแลต เค้กส้ม นี่มี เต้าหวย
ครับ
แล้วอันนี้ให้ยายทวด ซื้อมาให้ยายทวดน้ำเต้าหู้ไป
ใช่
เอาไปให้ทวด อ่ะไป
วางไว้ตรงโต๊ะ
น้ำเต้าหู้ลูกไว้ให้ทวด วางไว้ให้ทวด เออ <laughs> มาเดี๋ยวแม่แกะให้
กินหรอกเนาะไทยกินขนม
อ่ะแม่แกะเสร็จละไปะลงไปกินกัน
ให้พี่ให้
มีช็อกโกแลตสาหร่าย เค้กส้ม แล้วก็ผลไม้มีถั่วและ โอเค อ่ะ
ข้อ
ของ อ่ะกวาชิ้นหนึ่ง อ่ะต่อ คนละชิ้นเลย ให้แม่ขอชิมหน่อยได้ปะ ขอชิมนิดเดียว
ทำแบบนี้
ถ้าเหยียบมาได้ไหมมันตากแดด ไปนั่งข้างพี่ต่อมันตากแดด กว่าถือให้น้องหน่อย เอาไปวางข้างพี่ต่อ โดนเสื้อผ้าแล้วน่ะ ไป นั่งข้างพี่ต่อ ตรงนี้มันแดด ถือดีๆ ขยับเสื้อผ้าออกสิ กินเสร็จแล้วเอามารวมกันตรงนี้แล้วค่อยเอาไปทิ้งทีเดียวจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบนะลูกนะ
ครับแม่
เนี่ยแล้วก็เอา ถุงเซเว่นไปทิ้งให้ด้วยเนี่ย กินเสร็จอย่าลืมทำหน้าที่นะ หน้าที่อะไร
ครับพ่อครับ
พับผ้าต่อ
ค่ะ
แจกเพื่อนอย่างเดียวเลยครับไม่รู้ราคา
พี่ต่อดูนี่นะ
ข้าวสาหร่าย
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อย
อร่อยค่ะอันนี้
อะไรแค่นี้เพียงเหรอนะ
ก็หยิบกินเลยสิลูก
โอ้
เทออกมาเทใส่ถาด เทใส่ถาด
ต้องให้ความแบบ
คว่ำใส่ถาด เออ แล้วก็หยิบกิน
มาอย่าพี่ทำให้
เอ้ยระวังระวัง
ฟ้า
นั่นแหละ เอาออกมา แล้วก็ค่อยๆบีกิน
ฟ้า
แบ่งน้องกิน
มาเดี๋ยวแม่ทิ้งให้ กวากินข้าวให้หมดอีก 2-3 คำจะหมดแล้วน่ะ พี่ต่อเขากินถ้วย2แล้ว แตงไทยกินถั่วและให้แม่ดูสิ
วันนี้เป็นวันฟาร์มนะครับเมื่อวานเป็นวันพักผ่อนเล่น Overwatch ไปแบบมากเกินไป
หวีหวี หวี
ถ้าควรเราเล่นแบบเป็นเด็ดขาดเลยนะ
กินเลย
แต่ไม่ได้หรอแต่จะอยู่
ไทยแกะได้อยู่
เนี่ยเราเพิ่งกำแรกเพิ่งกดนะ
หวี
ไม่เป็นไรให้น้องแกะเองเลยลูกไม่ต้องทำให้น้อง
ถือว่าทำไมตั้ง timer 3
อร่อยไหม ไหนอ้าปากโชว์
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เขียวๆเลยเนาะ เก่งมาก พี่กวาวขวดน้ำเหยียบออกหน่อย ไหนพี่กวาโชว์อ้ำไข่สิ
มาดิ
ไหนโชว์อ้ำไข่หันมาอ้ำให้แม่ดูดิ อ้ำ เก่งมากใกล้หมดแล้วกินให้หมด กินข้าวกับขนมเหรอ เอาน้ำไปวางไว้ฝั่งนู้นสิลูกจะอุ้มไว้ทำไม
หนูจะกินอยู่ค่ะ
อ๋อ โอเค อ่ะเสร็จแล้วพับผ้าต่อนะแม่ อ้ำ อ้ำ
หืม
ไหนแทงไทยแกะถั่วแระให้ดูสิอ๋อกินสาหร่ายกินสาหร่าย ไหนแตงไทยแกะถั่วแระเป็นไหม แกะยังไงแกะถั่วแระ แกะยังไงไหนแกะให้ดูดิ
เท่าไหร่นะ
อ่ะกินได้เลยมันออกมาแล้วอ่ะกิน
ไม่ตอนนี้ไม่เริ่มแบบคูณอยู่ไม่เหรอ
กินเม็ดมันสิ นี่
กินเปลือกมันทำไม
ให้พี่ต่อแกะให้ไหม แต่ไม่ต้องหรอกต้องฝึกแกะเอง
ที่ต่างไม่บอกเลยนะว่าเพนได้เก่ง
อ้ำ เฮ้ยมันแกะเองได้เว้ย
มาฟังตั้งนาน
มันแกะเองได้เว้ยไหนโชว์ถั่วแระดิอ้าปากดิ อ้าปากโชว์ถั่วแระดิ
ผมคิดว่าแม่งแบบ
อ่ะ
แบบขยะขยะก็เลย
อ่ะกว้าง
ผมก็เก็บเข้าถัง
<laughs> อ่ะกิน
เอาปากให้พี่ดูหน่อย
อ้ำ
เอาปากให้พี่ดูหน่อย
โอ้โห
อร่อย
พันวัน
อืม
กินดีๆมันหกมันสกปรกอ้ำ แตงไทยถ้าทำเล่นแม่จะไม่ซื้อให้กินนะ
อืม
พันตัว
ถั่วแล้วมันอร่อย
กินดีๆ
อืม
ถ้าทำเล่นเดี๋ยวจะไม่ซื้อ
ใช่ถั่วแล้วอร่อย
แลกกับไก่แล้วกันนะ
โอ้โหทำหน้าตลกทำหน้าตลก <laughs> อันนี้ขอชิมหน่อยได้ไหม
ครับ
อืม
ได้ไหม
อืม
แลกอะ
แม่ชิมได้เลยต่อไม่ชอบกินช็อกโกแลต
ได้ค่ะ
แต่ไอ้กวางกับไทยชอบใช่ไหม
ชอบแต่หนูก็แบ่งให้ได้
ผักใบอ่ะ นี่ขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาไปเลย
ตามเลย วันนั้นนะ
ไอ้ไทยบอกวางไว้นี่นะอันนี้ขอกินได้ไหม
ได้
ได้เหรอไม่ห่วงใช่ไหม ขอบใจขอบใจ
กินได้ทุกอย่างตังแม่ค่ะ
สงสัยพวกดาบสองไอ้ดาบที่ได้จากทัพภูมิต้องเก็บไว้ขาย
สาวฟ้า แม่ รู้ไหม
โอเคแม่ขอกินนี่นะ
ได้มากๆเลยค่ะ
ไอ้กวางกินข้าวหมดเก่งมาก
ช็อกโกแลตต่าง
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบายครั
บายบาย
เออว่ะ
บพบกันใหม่ที่ช่องเจนต่อแอนสองค่ะ
เออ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 รู้มึงทำ
สวัสดีครับ
ห้าไว้รอขายป่ะ
บายบายค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะบายบายค่ะ
โอ้คงไม่กล้า ถูก